อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ <coughs> อีเต้ แบงค์โอ้โหเฮียกว่าจะพูดได้เกือบตายเลยไหมล่ะมึง <laughs> ก็นะครับวันนี้นะครับพี่นะครับผมแบงค์นี่แหละเออนะครับก็จะมาสอนใช้ปลั๊กอินนะครับ Golden นะครับ part ที่สองนะครับเกี่ยวกับการทำกุญแจนะครับก็มีเพื่อนๆล้อเลียนมาว่าเฮ้ยพี่เมื่อไหร่มึงจะทำวะโอ้โหถ้ามึงเรียกมึงขนาดนั้นมึงต้องไม่ต้องเรียกกูว่าพี่ก็ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับก็อ่านะครับ part นี้นะครับก็เป็นการสร้างกุญแจนะครับการวางกล่องนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำเอฟเฟกต์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับเออนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีให้เราแนะนำกลุ่มก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มผมนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นการโปรโมทเซิร์ฟนะครับหรือว่าจะเป็นการอ่าหา วี พี เอส นะครับอ่าก็สามารถมาได้นะครับผม ต่อมานะครับเป็นอ่าเพจเกี่ยวกับเครื่องนะครับผมแนะนำเครื่อง วี พี เอส Server Minecraft เนี่ยครับค่ายนี้ครับผมแนะนำเลยนะครับก็สามารถมาติดต่อมากดไลค์มาดูดูนู่นนี่นั่นได้นะครับผม นะครับที่สำคัญเลยนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยตรงนี้นะครับนี่นะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมต้องการให้ถึงสักพัน sub แล้วกันนะครับนะถ้าแบบ มันถึงพัน sub เนี่ยผมจะลงคลิปแม่งวันสองวันเลยเอาว่าล่ะนะครับเออนะครับเออมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นให้เพื่อนๆรออยู่นะครับผมขอแค่พื้นพันพัน พันพัน sub เออนะครับผมต้องการแค่นั้นนะครับเออ โอเคครับผมไม่พูดมากนะครับเพื่อนๆก็เปิดเซิร์ฟของเพื่อนๆได้เลยแล้วก็เข้าไปที่ Minecraft นะครับอ่านะครับตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ที่ Minecraft แล้วนะครับ หลังจากที่คลิปนู้นคลิปก่อนนะครับที่เราทำกันนะปลั๊กอิน Golden นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาทดอ่าเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่เราทำเมื่อวานเลยนะครับก็คือกล่องกล่อง part ก่อนแล้วกันนะครับอ่าผมกีฟกล่องนะครับอ่ะ กล่อง Online Time นะครับที่เราทำมานะครับนี่นะครับแต่เรายังไม่มีกุญแจแล้วเรายังไม่สามารถวางบล็อกได้วางเป็นกล่องวางตั้งได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดเปิดทดสอบดูแล้วกันนะครับโอเคนี่นะครับก็เป็นของ รอบ อี พี ก่อนที่เราทำนะครับ อ่าเดี๋ยวรอมันสุ่มก่อนละกันนะครับ ฮึบเฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บอ่าซอมบี้เอ้ยซอมบี้สวัสดีครับซอมบี้เฮ้ยทำไมซอมบี้มันหน้าแดงวะหรือว่าซอมบี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่วะเออแปลกดีนะ เออครับ <laughs> พี่นี่แหละแปลกเนี่ย <laughs> โอเคนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับน้องๆน้องๆฟังพี่อยู่ไหมฟังอยู่ไหมก็ฟังดิเออไม่ฟังจะดูได้ไงนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็อ่า สร้าง key นะครับอ่าพี่เหมือนเดิมครับ Golden เลยนะครับ Golden แล้วก็ Editor นะครับ อันนี้คือเริ่มแล้วนะ ใครที่ดูไม่ทันก็ต้องตั้งตาตั้งใจดูนะครับ อ่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะสร้าง key เนี่ย เราต้องมีไอเทมที่มันเป็นกุญแจได้นะครับ ก็คือเราต้องไปหาไอเทมที่มันจะเป็นกุญแจนะครับ ก็คืออ่าหรือจะให้มันเป็น ไอตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะอ่าตะขอกับดักเชือกก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกุญแจนะครับ หรือว่าเซิร์ฟไหนเนี่ยอยากแหวกแนวนะ จะใช้เป็นกุญแจตัวไหนก็ได้นะครับ นี่อย่างเช่นอ่าอยากใช้ตัวนี้เป็นกุญแจก็ได้นะครับ อยากใช้ตัวนี้เป็นกุญแจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ โอเค อ่าพอเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวทิ้งตัวนี้ไปก่อนนะครับ กุญแจของผมเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกทำนะ โอเคครับ พิมพ์ Golden เลยนะครับ Golden Editor เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ Key Manager นะครับผม อ่าพอเข้ามาที่หมวด Key Manager นะครับ เพื่อนๆก็จะเจออ่าพวกสาม key นี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้คือเป็น key ที่ทาง dev ของ Golden เนี่ยเขาทำมาทดลองทำเป็น demo ให้เราดูนะครับ โอเคครับ พอเรามาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ key new นะครับ new key นะครับ อันนี้คือเป็นการสร้าง key นะครับอ่ะมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเขาเนี่ยต้องการให้เราตั้งชื่อ key นะครับว่าเนี่ยเราเนี่ยจะตั้งชื่อ key เป็นอะไรนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งชื่อ key ให้เหมือนกล่องนะครับ เออนะครับผมแนะนำให้เป็นเหมือนกล่องแล้วกันนะครับ online online time นะครับอ่ะผมแนะนำแล้วกันนะครับเพื่อความผมเออนั่นแหละนะครับ โอเค enter ไปนะครับ นี่นะครับพอเราตั้งมาเราจะได้กล่อง online time แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะเขาก็จะบอกว่าอ่าถ้าเราต้องการแก้ไขเนี่ยให้คลิกซ้ายนะครับต้องต้องการที่จะลบเนี่ยให้กด shift แล้วก็คลิกขวานะครับโอเค ในที่นี้นะผมจะต้องการแก้ไขนะครับ edit ก็คือคลิกซ้ายไปอ่านะครับผมพอคลิกซ้ายมานะครับเราจะได้อยู่ประมาณ เราจะเจอหน้าต่างอ่า จี ยู ไอ เนี่ยจะมีไอเทมอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็น key name นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น key item นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าเราต้องการให้มันเป็นไอเทมเป็นกุญแจเนี่ยเป็นตัวเนี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนกุญแจเนี่ยให้เป็นแบบรูปแบบอื่นบ้าง ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นกับดักแบบนี้บ้าง เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่าโอเคนะครับผมพอเราสร้างขึ้นมาแล้วนะ อ่าเราก็ทำอะไรครับ เราก็ อ่าผมเนี่ย ผมจะใช้ใช้กุญแจผมเนี่ยจะเป็นสายล่อฟ้าแล้วกันนะครับ ก็เอาไปเลยนะครับคลิกขวานะครับนี่นะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่ะ พอเราใส่แล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นนะครับ ชื่อแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ เออนะครับ เขาก็จะบอกนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปลองไปลองอ่าไปลองเนี่ยนะครับ ภาพตรงนี้มันก็เปลี่ยนเป็นกุญแจ Online Time ของเราแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจที่เราตั้งขึ้นมานะเป็นสายล่อฟ้านะครับ หลังจากนั้นครับ return นะครับกลับไปที่อ่ากล่องนะครับผมเพื่อนๆทันไหมนะผมจะทำช้าๆแล้วกันนะ ผมกลัวเพื่อนๆทำไม่ทันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่กล่องอ่า Online Time ที่เราทำไว้นะครับอ่าพอมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ดูให้ดีๆแล้วกันนะครับ ก็คือเราจะเริ่มสร้างแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ Key Manager ก็คือเราเนี่ย เมื่อกี้เราคิดภาพตามผมนะครับ เมื่อกี้เนี่ย เราได้ทำการสร้างกุญแจขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อว่า Online Time แต่มันยังไม่ได้เรียกใช้นะครับ คือมันยังไม่ได้เรียกใช้สำหรับกล่องกล่อง Golden กล่อง Online Time ของเรานะครับ ก็คือเนี่ย ถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเลือกใช้นะครับ ก็ทำการคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายตรงนี้เลยนะครับสำหรับกล่อง Online Time นะครับ นี่นะครับ ใครที่ต้องการที่จะแบบใช้กุญแจสำหรับกล่องไหนก็คลิกเข้ากล่องนั้นนะครับ เออ พูดง่าย ๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับ อ่า นี่นะครับผม มันก็จะมีกุญแจบอกนะครับว่าเนี่ยมันมีอยู่ สี่ กุญแจนะสำหรับกุญแจที่จะต้องเปิดกล่อง Online Time เนี่ยนะครับ ในหมวดอ่าของ Key Manager นะครับ อ่านะครับ ในเมื่อกี้ที่เราทำมาเนี่ยนะครับก็คือกล่องอ่าคือกุญแจนะครับ กุญแจ Online Time นะครับ โอเคนะครับผมก็กดคลิกเลยนะครับ click to เพื่อเลือกนะครับ เออ คลิกไปนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับผมกล่อง Online Time เราเนี่ยนะครับ มันก็ได้เลือกได้เลือก key เป็น key Online Time และนะครับ อ่า นะครับ โอเคนะผม อ่า ตรงนี้คือเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมลองเสกกล่องขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็วางดูว่าว่าเราเนี่ยจะสามารถเปิดได้ไหมนะครับ แต่มันจะเปิดไม่ได้เพราะว่าเราเรายังไม่มี key นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเสกขึ้นมานะครับ อ่ะ ผมเสกกล่อง Online Time ขึ้นมาแล้วนะครับ ปกติแล้วเราไม่มีกุญแจเนี่ย เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เราใส่กุญแจไปแล้ว เราไม่สามารถเปิดได้นะครับ อ่ะ วางดูนะครับ อ่ะ มันเปิดได้เพราะว่าผมเนี่ยมีไอ้ไอ้กุญแจอยู่นะครับ ก็คือไอ้สายกับดักเนี่ย มันอยู่นะครับ เออ นะครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ <coughs> อ่ะ นะครับ กล่องแรกมันเปิดได้เพราะว่าเรามีอยู่นะครับ อ่ะ กล่องที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะ อ่ะ นี่นะครับ มันบอกว่านี่นะครับ you don't have a key for this กล่องนะครับ ก็คือว่าเนี่ย เราเนี่ยยังไม่มีกุญแจนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูที่อ่า Golden Editor ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแบบไม่ให้ผู้เล่นเนี่ย มันสามารถเอาสายล่อฟ้าเนี่ยมา มากดได้เลยก็คือวิธีการแก้ไขนั่นก็คือนะครับ เพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องต้องเปลี่ยนชื่อไอเทมนะครับ ก็คือใส่ชื่อไอเทมเนี่ยเป็น อ่าใส่สีให้มันก็ได้นะครับเพื่อเพื่อเป็นการไม่ให้ผู้เล่นเนี่ยเอาไอเทมที่มันเป็นชื่อธรรมดาเนี่ยมามามาเปิดกล่องนะครับก็คือถ้าเราใส่สีหรือว่าเราเปลี่ยนเนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะไม่สามารถทำ ทำบั๊กตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับเอออันนี้พอเข้าใจไหมสมมติว่านะครับอ่าตรงเนี้ยนะครับผม ไอสายล่อฟ้าผมเนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยถ้าปกติแล้วนะครับถ้าเรามีตัวเนี้ยเราจะสามารถเปิดกล่องได้แต่ถ้า เพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะใส่สีหรือว่าเปลี่ยนชื่อมันนะครับโดยที่ใช้ปลั๊กอินเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือพวกไอเทมแอดเอ้ยไอเทมไอเทมไอเซอร์พวกไอเทมแอดอาร์ edit แล้วก็พวก เอ็ม เอ็ม โอ item เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อมันไปซะนะครับพอเราเปลี่ยนชื่อมันไปแล้วเราก็ลากอ่านี่นะครับก็คลิกซ้ายแล้วก็ไปคลิกขวาคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับก็คือ จะให้คีย์เนี่ยมัน ให้มันเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือจะไม่ใช้ชื่อนี้เพราะชื่อนี้ พอมันสามารถเอาไอเทมมากดได้เลยนะครับก็คือถ้าเราอ่าให้เป็นชื่อไอเทมของเราที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถใช้ไอตัวเปล่าเนี่ยเปิดได้อันนี้พอเข้าใจนะโอเคนะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวเราทิ้งทิ้งตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันเปิดได้ อ่ะนะครับในการสร้างคีย์นี้นะครับมันก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยถ้าเราไม่มีกุญแจเราก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาลองเสกกุญแจดูนะครับ อ่านะครับวิธีการเสกกุญแจนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับผม give key นะครับชื่อเหมือนเดิมนะครับอ่า อ่ากล่องอะไรล่ะกล่อง Online Time นะครับกี่กี่ key ล่ะหนึ่ง key นะครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับมันไม่มีชื่อสีนะมันสามารถไป craft แล้วก็อันนี้ปั๊มกันได้แต่ วิธีการแก้ผมก็บอกแล้วนะครับก็คือ อ่าเพื่อนๆเนี่ยต้องไป ใส่ชื่อสีมันนะครับแล้วก็ไปใส่ตามที่ผมบอกนะครับโอเคพอผมมีกุญแจแล้วผมสามารถเปิดได้เลยแล้วกุญแจผมก็หายเลยนะครับอ่าเป็นไงครับผม นะก่อนก่อนที่จะจะทำได้เนี่ยก็ต้องกดไลค์ผมด้วยเม้นด้วยนะเม้นด้วยนะกดติดตามด้วยก็ดีนะครับโอเค นะครับผมต่อมานะครับอ่านะครับในในเรื่องที่แบบเอ้ยพี่แล้วเราต้องการวางกล่องให้ผู้เล่นมาอันนี้เลยล่ะนะครับ ก็วิธีการนะครับเราต้องตกแต่งสถานที่ก่อนนะครับที่เราจะวางเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยจะวางไว้ตรงข้างๆซอมบี้ผมละกันนะครับกับ skeleton นะครับเออนะครับ skeleton ผมมันเปลี่ยนหน้าใหม่นะ <laughs> ดูดิเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเออนะครับเป็นไงนะครับโอเคนะผมก็จะทำที่ลวกๆหน่อยนะกันนะครับผมใส่ไม่รู้ว่าผมจับอะไรได้มาผมยัดหมดนะครับเออนะครับ อ่าเฮ้ยผักกาดใส่ผักกาดด้วยละกันนะครับ อ่าแล้วก็กล่องกล่องกล่องผมเนี่ยถ้าเป็น อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจัดสถานที่ก่อนนะครับที่เป็นสถานที่สุ่มของที่สวยที่สุดในโลกนะครับ เออนะครับเอ้ยเอิบเฮิบอาจจะเบิบอ่านะครับ กล่องผมเนี่ยจะอยู่อยู่ไหนวะอยู่ด้านบนผักกาดเลยอ่าเป็นไง พอเราได้สถานที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ พอเราได้สถานที่แล้วนะครับ เราจะทำการวางกล่องนะครับ ก็คือเราจะจะตั้งค่าเนี่ยให้ตรงเนี้ยข้างหน้าผมเนี่ยกล่อง Ender เนี่ยเป็นที่จุดอ่าเป็นที่เปิดกล่องสำหรับกล่อง Online Time นะครับ เออนะครับ อ่ะ นะครับโอเค Golden นะครับ ผมพิมพ์เลยนะครับ Golden นะ Golden นะครับผมแล้วก็ Editor นะครับ Editor นะครับเออ <laughs> พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่กล่องเรานะครับ Online Time นะ พอมาหน้านี้แล้วนะครับผมก็ผมจะอ่าตรงเนี้ยนะครับผมที่เราจะตั้ง set location เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงกล่องนี้นะครับผม block location นะครับอ่าตรงนี้คือที่ที่เราจะวางกล่องแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ย มาใช้กุญแจสุ่มได้เลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ย อ่า right click นะครับผม left click right click กับคลิกนะครับก็ก็คือการ อ่าเขาบอกว่านะครับต้องการที่จะ add block เนี่ยก็คือคลิกซ้ายนะครับอ่านะครับอ่านะครับหลังจากนั้นนะครับผมพอเราคลิกซ้ายแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเราก็คลิกคลิกขวาที่ตรงนี้เลยนะครับคลิกขวาที่ตรงกล่องนี่นะครับกล่องนี้นะนี่นะ อ่านะครับพอเราคลิกแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอกับอะไรเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรนี่มันคือคือถูกต้องครับเอฟเฟกต์นะครับอ่าเห็นไหมพอเราวางกล่องแล้วนะครับอ่าเราเปิดดูอ่าเราเปิดไม่ได้นะเพราะเราไม่มี key นะครับอ่า เพราะเราไม่มี key สำหรับ อ่ากล่องนี้นะครับอ่านะครับ อ่าอ่านะครับนับเอานะครับอ่าได้กี่ R นะครับอ่าเห็นไหมมันก็จะเด้งออกมาแล้วนะครับ แล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมใช้ key เปิดดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ give key ดูแล้วกันนะครับ give key นะครับ อ่านะครับก็เปิดได้ปกติอะครับน้องๆน้องๆอ่านะครับผมก็ถ้าเรามีแบบมีกล่องมี set location เนี่ยนะครับไอตัวที่มันจะปั๊มเนี่ยมันก็ไม่สามารถปั๊มได้นะครับ ก็คือมันต้องได้จากการเสกโดยตรงนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับก็คือถ้าสมมติอ่า เราใช้เป็นกับดัก เอ้ยเราใช้เป็นสายล่อฟ้านะไม่สามารถเปิดได้นะเพราะว่ามันต้องเป็นของกล่องโดยตรงนะครับอ่านะครับโอเค อันนี้เราก็ตัดข้ามไปเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีการปั๊มได้เลยนะครับ อ่านะครับ มันต้องเสกโดยตรงนะมันถึงได้นะกุญแจนะครับอ่า แล้วก็ครับผมในในในต่อมานะครับอ่าในเอฟเฟกเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายเลยนะครับ ผมจะมาสอนเปลี่ยนนะครับโอเค เหมือนเดิมครับผม Golden นะครับ Editor นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็มาที่ Online Time กล่อง Online Time คลิกมานะครับโอเคจะเจอ Block Effect นะครับตรงนี้นะครับให้มาดูที่หัวข้อ Block Effect นะครับ อ่ะเพื่อนๆก็จะเจอตรงนี้มันจะเป็นไฟอยู่ใช่ไหมนะครับแต่ถ้าให้เป็นน้ำเนี่ยเราก็ต้องไปที่คลอง พอไปที่คลองแล้วก็กระโดดนะครับ นอกเรื่องอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็ด่ากูอีกกูปัญญาอ่อน พอกูไม่ปัญญาอ่อนก็หาว่ากูนู่นนี่นั่นเออเนี่ยโทษทีนะครับพอดีพี่อารมณ์ขึ้นนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเพื่อนๆเจอแล้วนะเพื่อนก็คลิกเลยนะครับนี่เขาก็บอกอยู่นะครับว่าไอ้คลิก อ่าคลิกขวาเนี่ยเพื่อทำการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับเออนะครับนี่นะครับอ่านเอานะครับอ่ะคลิกขวาอ่าพอเราคลิกขวาแล้วนะครับเราก็จะเจอโอ้ยเชี่ยโคตรพ่อโอ้ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้องๆดูเยอะขอโทษนะครับก็จะเจอแบบคำว่าโหดสัตว์รัสเซียปะเจเลียปะเจโลนะครับไม่รู้นะครับต่อพี่ด้วยเม้นต่อพี่ด้วยนะครับ <laughs> นะครับก็จะเจอกับคำว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะอะครับเออนะครับว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเราต้องการให้มันเป็น เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับวิธีการเช็คโดยที่แบบเราจะไม่ได้อ่าพับเข้าพับออกนะครับให้เอียงจอนิดนึงนะครับนี่เพื่อทำการดูนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็หลังจากนั้นนะครับเนี่ยก็เลือกเอาเลยนะครับจะเป็น smoke เป็นควัน smoke normal หรือว่าเป็นอะไรอะสนง slime มีเยอะครับก็คือเลือกดูเอานะกันเดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นอะไรดีวะ ผมหาเป็นอะไรดีวะ สุดท้ายแฟนสวยเขาบอกว่าสุดท้ายแฟนสวยนะครับผมเลือกอันสุดท้ายนะครับ เป็นฮะ อ๋อนี่ไงเป็นไอ้นี่ไงเป็นจุ้งหมุนเล็กๆน้อยๆนะครับเออนะครับ เออนะครับเนี่ย เออมันดูดีไหม ช่างมันถือว่าเราเลือกมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเลือกใหม่ก็ได้นะครับ <laughs> นะครับพี่ไม่ได้เป็นคนหลายใจนะครับแต่คลิกขวาดิเออคลิกขวานะครับมา เป็นเป็นควันแล้วกันนะครับเป็นควันว้าว นี่นะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะแหลกด้วยนะครับน้องๆก็หาหาเอาแล้วกันไม่ให้มันแหลกเนาะใช่ไหมครับ skeleton ใช่ครับใช่ครับอ่าใช่ไหมใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับนะเห็นไหมเขายังพูดได้อะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะอู้มันแหลกมากเลยนะครับเดี๋ยวปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมดีกว่า ปรับให้มันเป็น <coughs> ไฟไฟ อ่ะเป็นนี้ดีกว่า ว้าวสวยเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ไปปรับลองดูได้นะครับมีหลายอันนะครับโอเคนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยจะเป็นการทำอะไรอ่ะจะเป็นการ config นะครับต่อไปเนี่ยจะไปเข้าไปสู่โหมด config แล้วเป็น อี พี สามแล้วนะครับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนละกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนผิดพลาดตรงไหนตรงไหนตรงใจตรงนิ้วตรงนี้นะครับก็ต้องขออภัยขอว่าขออภัยขอมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ต้องลาไปก่อนที่ภาพสวยๆนะครับนี่นะครับเอฟเฟกต์สวยๆนะครับกับการที่เปิดกล่องเปิดกล่องก่อนไปแล้วกันนะครับอ่ะเปิดกล่องก่อนไปแล้วกันนะครับขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ